สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทาง 3 รัฐนะครับ เริ่มมาที่รัสเซียครับ <coughs> รัสเซีย เมื่อคืนรัสเซียเด่น 8 มานะครับ เจาะไม่มา หุ้นดึกอาทิตย์นี้เดินไม่ดีครับ ยังไม่เจาะเลยอ่ะ ก็ใครชอบเล่นเบาๆไปก่อนครับ หรือเล่นรูดไปก่อนก็ได้นะผมว่านะครับ เนาะ เล่นที่มันเดินครับ ไม่เดินไม่ต้องพยายามไปชนะมันครับ ก็รัน รายงานผลหัวคลิปตลอดนะว่าเดินหรือไม่เดินครับ ในเมื่อไม่เดิน ก็รับชมรับฟังอย่างเดียวได้เนาะ ไปเล่นหุ้นที่เดินก่อนแล้วกันนะครับ เยอรมันออกผลไอ้ขอทานโทษนะครับ <laughs> ข้ามช็อต รัสเซียออกผล 4:53 น.โดยประมาณครับ วันนี้ในสุด 8 ครับ ก็ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาด กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ 2880 ครับ 3890 ครับ มีอยู่ท่านนึงถามผม2รอบ ถามว่า 28 บวก 80 คืออะไรนะครับ ผมไม่ใช่ผมไม่อยากตอบนะ ผมตอบไปหนึ่งในหนึ่งข้อความที่เขาถามไปแล้ว เขายังกลับมาถามอีก <laughs> เขายังกลับมาถามอีก แต่ไปถามอีกคลิปนึงนะครับ ไปถามว่าคลิปนึงคืออะไร ถ้าฟังครับ ถ้าฟังเข้ามาฟังจะรู้นะครับ ว่าจับที่ลบจับที่บวกนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเลข 28 มาบวก 80 นี่ไม่ใช่นะครับ หุ้นมันมีลบมีบวกนะครับ แล้วก็ถามคำถามในคลิปไหนเนี่ยรบกวนกลับไปดูด้วย เพราะผมตอบเกือบทุกคำ ผมตอบหมดนะครับ นอกจากคำถามไหนซ้ำๆผมก็ไม่ตอบครับ ถ้าถามมากคำถามเดิมๆผมบล็อกนะครับ แสดงว่าท่านกวนและท่านกวนนะแสดงว่าท่านกวนนะครับ <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับ 98 บวก 50 มีบางท่านใจดีตอบแทนให้ผมตอบแทนให้ด้วย ผมขอขอบพระคุณมากครับ แต่ไม่ใช่ผมไม่ตอบนะ ไม่ใช่ไม่อยากตอบ ไม่ใช่หยิ่งหรืออะไร แต่คือมันเป็นคำถามเดิมๆที่ผมเคยตอบไปแล้วนะ ผมตอบไปแล้ว แล้วอีกอย่างมันมีอยู่คนนึงนะ ตอนนี้มีอยู่คนนึงเลย ถามเลขที่บัญชีผม มีอยู่คนนึง ถามน่าจะถามมันเป็นตั้งแต่ปีนึงมั้ง ตั้งแต่เปิดช่องมา จนทุกวันนี้ยังไม่โอนเลย <laughs> แต่ทุกครั้งที่ถามก็ถามอยู่นะ ผมก็เขาถามทำไมถามไม่โอนไม่เข้าใจเหมือนกัน แปลกมีอยู่คนนึงครับ มีอยู่คนนึง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่อังกฤษและเยอรมันครับ